เฮ้ยไฮสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามากับคลิปเปิดกาชาคลิปสั้นๆ วันนี้จะมาเปิดกาชาเกม IkemenOuji นะครับอืมเห็นนุชหลายคนแช่งเหลือเกินว่าอยากให้เขาเจ้าดวงเกลือบ้างก็อยากจะมาลอง test ดวงตัวเองดูว่าจะดวงดีหรือเปล่า ก็วันนี้เติมเพชรมา สองหมื่น เพชรเนาะๆมาดูว่าจะได้ตัว main หรือเปล่า เพราะว่ามีตู้หลายตู้เลยครับผมที่เข้ามา เดี๋ยวจะมีตู้อะไรบ้างเดี๋ยวไปส่องกันดีกว่า
A few moments later.
โอเค
ถ้าไม่รีบนอน
อ่ะเข้ามาก็ทักทายเลยคุณลิช
จะโดนคนบ้าผู้หญิงอย่างน็อกโต้จับตัวเอานะ
อืม
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า ตู้แต่ละตู้จะมีอะไรบ้างนะครับผม ว้าตื่นเต้นจังเลย test ดวง test ดวง แค่เปิดมาก็อึ้งแล้ว ตู้ pick up ของคุณลิชครับผม โอ้โหใคร main คุณลิชเหมือนเรานี่คือ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยว่า อย่างน้อยการันตีแล้วว่าอาจจะได้คุณลิชเนาะใช่ไหมเพราะว่ามันเพิ่ม rate ไง ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่า จะเปิดหลายตู้เลยนะ ต่อไปจะเป็น pick up ของคุณแฟนครับผม คุณน็อกโต้นั่นเอง ทั้งสองตู้นี้หมดวันที่ ยี่สิบ เดือนนี้นะนุ่นนะ ใครที่เป็น main สองคนนี้รีบเติมเลย รีบรีบเติมเดี๋ยวนี้ <laughs> โอเค ตู้ต่อไปที่จะเปิดวันนี้ก็จะเป็นตู้กาชาฮาโลวีนครับ ตู้นี้จะหมดเขตวันที่ สาม เดือนที่ สิบเอ็ด ก็คือเดือนหน้านะครับ ดังนั้นก็รีบเติมจะดีเหมือนกัน <laughs> จะได้รีบดูไงว่าดวงจะดีไหมไม่ดีก็เติมเพิ่มไง เออใช่ไหม แต่อยากเปิดตู้นี้มากเลยครับ เดี๋ยวมาเน้นตู้นี้กันนะ แล้วก็อันนี้เป็นตู้เดิมที่เคยเปิดไปตอนนู้นเลย ตู้เจ้าชายในสนามรบที่เปิดไว้ไลฟ์ครับก่อน อันนี้จะหมดเขตวันที่ สิบสี่ เดือน สิบ นี่ก็คือพรุ่งนี้แล้ว โอ้จริงๆวันนี้อัดคลิปวันที่ สิบสาม นะครับ ดังนั้นคลิป on air ไปแล้วนุชน่าจะไม่ได้สุ่มแหละ เพราะว่า on air น่าจะหลังจากวันที่ สิบสี่ ไป แล้วก็อันนี้เป็นตู้กาชาปกติเลยแหมแล้วก็จะมีอวตารครับผม อวตารกาชาฮาโลวีน อันนี้ก็น่าเปิดมากเลย หมดเขตวันที่ สาม เดือนหน้า แล้วก็อันนี้อวตารอวตาร standard ที่พวกเราเคยเปิดไปนะ เดี๋ยวจะมาเปิดอวตารฮาโลวีนกันด้วย มาดูกันว่าดวงของข้าเจ้าจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอเค ถ้างั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเปิดตู้คุณลิชกันเลยดีกว่า test ดวง นุ้นว่าจะดีไหม ต้องได้แหละ มาคุณลิชครับผม สาธุ รักขนาดนี้นี่ต้องมาหากันแล้วนะ ไหนดูสิ ฟืบ ตื่นเต้นว่ะ แล้วคือเปิดคุณลิชก่อนเลย จะได้ไหม เอ้ย ลืมไปเลยนี่ต้อง feeling ข้าวจี่ปะเนี่ยอ้อยข้าวจี่เองนะคะ เดี๋ยวข้าวจี่จะมาดูว่าข้าวจี่จะได้ main ที่ต้องการหรือเปล่า มา ไปเลยแค่ เมื่อกี้ก็ต้องรอตั้งนานที่ไหนแล้วเขาให้ tap ลืมอ่าน <laughs> ได้รุ้งไหมรุ้งไหมรุ้งไหมคะ รุ้งไหมคะ อุ๊ย ไม่รุ้ง แต่ก็ยังทองอยู่ มา เปิดไล่ดูทีละการ์ดเลยครับผม
อะไร เรียกฉันเหรอ
ว้าว ว้าว
ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ตัว main นุชหลายคนนะครับผม คุณเลออนดอมทัว อีกแล้ว โอ้ คุณหมาป่าลิช คุณพ่อบ้าน แล้วก็คุณคนองค์ชายองค์ที่หก <laughs> ลืมชื่อลืมชื่อเลย อันนี้คุณคุณเสียงใหญ่
เรียกปีศาจตอนนี้เหรอครับ
เฮ้ย โอ้ my god ได้การ์ดใหม่ด้วย
อยากโดนทำอะไรเหรอครับ
การ์ดใหม่พ่อบ้าน โอ้ยไม่รู้ว่าเสียงองค์ชายจะเป็นไงบ้างนี่เราต้องเพิ่มเสียงให้นุชไหมครับมา เพิ่มเสียงให้นุชเลยเผื่อจะได้ยินชัดกว่านี้ จะได้ฟังเสียงเหล่าเจ้าชายชัดๆไอหมา คุณเจ้าชาย แล้วก็ชวาลีเย อือหือตู้คุณลิชนี่คือออกคุณลิชมา แต่ว่าเป็นคุณลิชสามดาว อือหือต้องไปตู้อื่น ต้องไปตู้อื่นแล้ว ต้องไปตู้อื่นแล้ว <laughs> ต้องต้องไปลองดวงตู้อื่นแล้ว ถ้าเกิดดวงดีจริงๆเดี๋ยวค่อยวกกลับมาตู้คุณลิชใหม่ คุณลิชไม่รักผมเลยอะ ต่อไปนะครับผมไปลองตู้คุณน็อกโต้กัน เดี๋ยวสุ่มเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราไปไปแวะอันนี้กันนะ แวะออต้ากันนะ มาไหนดูซิคุณน็อกโต้ ถ้าเกิดสุ่มคุณออกโต้แล้วคุณลิชโผล่มาทำไงเขาเรียกว่าตามแฝดพี่มาติดๆต้องได้แล้วไหม เขาจีตื่นเต้น <laughs> อยากได้ลุงบ้างอ่ะ อยากได้ field card ลุงบ้างอ่ะ จะได้ไหมคะ ได้ไหมคะ หรือคะหรือคะหรือคะ ได้หรือเปล่า รุ้ง รุ้งไหมคะ ลุงไหมคะ เฮ้ย แล้วคือเปิดของแฝดพี่ได้การ์ดลุง <gasps>
อะไร เรียกฉันเหรอ
เลออนดอมทัวร์
ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ใช่ไหมเลออนไหม ใช่เลออนไหม <laughs> นี่ไม่แน่ใจว่าจำชื่อผิดหรือเปล่า แต่จำนามสกุลได้ดอมทัวร์ถ้าเรียกผิดขออภัยนุทุกคนด้วยนะครับผม อ่าไหนดูซิต่อไป ปึ้ง อ่า คุณเจ้าชายอันดับหนึ่ง แล้วก็คุณน็อกโต้ การ์ดลุงของใคร ไปแรกปะเนี่ย
นี่อาจเป็นแจ็คพอตใหญ่เลยก็ได้
เฮ้ย
แบบนี้ฉันจะได้อยู่ข้างเธอแล้วสินะ
เฮ้ย หมา โอ๊ยหน้าจอมัน crop ครับ เราจะให้นุชดูว่ามันคือห้าดาว โอ้ my god ได้หมาห้าดาว โอ้ <laughs> พูดไม่ถูกเลยตอนแรกได้ยินเสียงนี่คือแบบอ่ะใช่ไหมเสียงหมาใช่ไหมโอเค เสียงหมาจริงครับอ่ะไปต่อ
A few moments later.
ได้ลุงแล้วการนี้ตู้นี้นะครับผมไปตู้อื่นกันครับผมอุ้ย ขอดูอีกรอบได้ปะ ดูเสียงได้ไหมแป๊บนึงขอไปดูเสียงหมาขั้นแป๊บนึง
ฉันเองก็เป็นสัตว์ร้ายสง่างามที่ต้องการเธอเหมือนกัน วันนี้ฉันที่เห่าห้องห้องเรียกร้องหาเธอ จะปิดผนึกไว้ดีไหมนะ
โอ้โห เห่าห้องห้องด้วยโอเคไปไปตู้ถัดไปกันดีกว่าครับ <laughs> ใจเหลวเลยทีเดียวเจอไอหมาอ้อนไปแบบนี้ เดี๋ยวพวกเรามาตู้ฮาโลวีนกันดีกว่าไหนดูซิตู้ฮาโลวีน จะได้อะไรบ้างหรือไร ปึ๊บ ทดสอบดวงครับ อยากได้ลิชไม่ก็น้องหมานะ สองตัว สองคนนี้ แต่ว่าถ้าได้คนอื่น แล้วการ์ดมันดีก็โอเคแหละ <laughs> อะไรก็ได้ขอลุงไว้ก่อนตอนนี้ ดวงเราจะได้ดือๆกับนุชคนอื่นบ้าง ไหนดูซิ ลุงไหม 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 ลุงเหอะ อุ้ย แต่ก็ทองสามใบนะ ก็โอเค ไหนดูซิ
เรียกปีศาจตนนี้เหรอครับ
ได้คุณพ่อบ้านครับผม อุ้ย
อยากโดนทำอะไรเหรอครับ
เสียงขำ อ๋อ อยากโดนทำอะไร อันนี้ให้นุชตอบได้ไหม นุชตอบซิอยากโดนทำอะไร <laughs> คุณน็อกโต้ คุณน็อกโต้ อุ้ย นี่เพิ่มเรท น็อกโต้อยู่นะ <laughs> ตู้ไหนเนี่ย อันนี้คุณ อาร์ม หรือออนดอมจัว
เรียกฉันเหรอ
อุ้ยคุณอีฟ เรียกฉันเหรอ
ช่วยไม่ได้ฉันจะไปอยู่ข้างๆให้เอง
อื้อหือ น่ารักจริงเลยคนนี้
เรียกฉันเหรอ อืม มาเล่นสนุกกันไหม
เสียงเขามีเสน่ห์เนาะ น็อกโต้เนี่ย เขาดูเจ้าชู้จริงๆเลยนะเว้ย แค่เสียงก็ดูเจ้าชู้แล้วอะ <laughs> โอเค ไอหมา คุณจีน <coughs> โอเค โอ้โห เปิดมา ถือว่าดีนะสำหรับเรา อืม ได้คุณอีฟสี่ดาวมาครับผม ต่อไปพวกเราไปหมุนตู้อวตารกัน เอ้ย อวตารฮาโลวีนครับผม นี่ มาดูซิว่าดวงของขจรในตู้อวตารจะเป็นยังไงบ้าง เอ้ย ดวงของข้าวจี่สิ ณ เวลานี้ต้องเป็นข้าวจี่แล้วค่ะ ข้าวจี่จะได้ชุดมาใส่เล่นไหมคะ ดูซิ ฟืบ แท็บเลย ต้องลุงแล้วไหม รอบก่อน รอบก่อนที่เปิดได้ลุงปะ ได้เนอะ ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดรอบก่อนที่เปิดก็ได้ลุงนะฮะ ข้าวจี่จะได้ชุดมาใส่สวยๆเหมือนเขาคนอื่นบ้างไหมคะ อุ๊ย ทองแต่ทองสี่ค่ะ โอเคอยู่ ได้พื้นหลัง โอ้ ฮาโลวีน สวย แล้วก็ได้ อ่า โคมไฟฮาโลวีนครับ โคมไฟฮาโลวีนสีเขียว อุ๊ย ผมอันนี้สวยอะ เฮ้ย ผมอันนี้สวย โอ้ my god แล้วก็ อ่า ค้างคาวอันนี้เป็นอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตา อุ๊ย สีตานี่สวยมาก ค้างคาว อุ้ย อันนี้คืออะไรอะน้อง <laughs> แล้วก็หมวก ไอ้หมวกสวย ผมซ้ำนี่นะ ใช่ไหมอันนี้ ได้ผมซ้ำปะ ซ้ำ ถ้าซ้ำมันจะอัพเหมือนกันไหมอะ หรือว่าไม่ซ้ำวะ ซ้ำปะ ซ้ำเนาะ เออ อุ้ย ถือว่าค่อนข้างดีไหมนุช ดีปะ <laughs> ถือว่าดีไหม ดีใช่ไหม เออ แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มอวตารอีกสักอันนึงครับ อีกสักตู้หนึ่งอันนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปวก วกไปตู้นั้นต่อ เราวก เราวกไปตู้ฮาโลวีนของ ของการ์ดต่อ เพราะว่าอยากเห็นการ์ดออกเมนตัวเองบ้าง อันนี้ อันนี้จะมีโอกาสได้ของเจ้าชายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ย ไหนดูซิ ปึ๊บ จะได้อะไรเอ่ย ฟืบ ชึม ลุงไหมนึกว่าลุงไหมนึกว่าลุงไหมลุงแหละ โอ้โหโอ้โห ทองเจ็ดหรอ ทองเจ็ดเลยอย่างงั้นเหรอ โอ้ชุด แล้วก็น้องน้องกระตุย น้องกระตุยอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ชุดอีก แล้วก็พื้นหลัง อุ้ยอันนี้สวย แล้วก็ทรงผมสวย ชุดครับอันนี้ซ้ำ แล้วก็พัด แล้วก็กระโปรงใช่ไหมอันนี้ แล้วก็ดอกไม้เหรอ โบเหรอ อู้ดวงดีจัด ทองเจ็ดเลยทีเดียว โอ้โห โอเค เหลือเพชรอีกประมาณ ห้าพัน เพชร เดี๋ยวพวกเราไปสุ่มตู้ฮาโลวีนกันดีกว่าครับ ตู้ตู้ตู้กาชาฮาโลวีนนะ กาชาการ์ด อยาก อยากได้ อยากได้ที่แบบธีมฮาโลวีนอันเนี้ย อยากได้อะ เราเราปล่อยให้รูปไหลไปได้ไหมเนี่ย feel แบบ feel feel เนี้ย อยากได้การ์ดแบบฮาโลวีนอ่ะ
การฟังเรื่องไม่สบายใจของลูกแกะ คืองานของบาทหลวง
อืม โอ้ยเขาชื่อเลออนจริงด้วย
แต่ไม่มีเรื่องน่ารื่นรมบ้างเหรอ
เลออนดอมทัวร์ โอเค
ฉันจะฟังอย่างบันเทิงให้ก็แล้วกันนะ
โอเคไหนดูซิว่าจะได้หรือเปล่า ใช่ไหมกดตู้ถูกใช่ไหมอ่ะถูกถูกฮาโลวีน ไหนดูซิ น่าจะสุ่มแบบสิบรอบสุดท้ายแล้วครับ อันนี้เพชรจะหมดตัวแล้ว <laughs> โอเค มา ดูสิ ปึ๊บ ต้องลุงแล้วไหมต้องลุงแล้วไหมแต่วันนี้อย่างน้อยก็ได้ลุงมาหนึ่งแล้วด้วยก็ไม่ถือว่าดวงไม่ดื้อแล้ว ดวงดื้อแล้ว ลุงหนึ่ง ลุงไหมโอ้โห ไม่ได้ลุงครับ แต่ได้ทองมาสอง อยากได้การ์ดลุงมากเลยอ่ะ
เรียกฉันเหรอ อืม มาเล่นสนุกกันไหม
เสียงสไตล์เขาพูดเหมือนคุณเคียวเลยว่ะ <laughs> แล้วแล้วเราเพิ่งเพิ่งบอกเพิ่งบอกเขาว่าเขาดูเจ้าชู้แล้วบอกเหมือนคุณเคียว ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับ ผมหมายถึงว่าเสียงเขาดูมีเสน่ห์ เออ ใช่ไหมใช่ไหม ดูแบบเจ้าสำอางหน่อยๆ ได้คุณ เลออน ด็อกโต้ เลออน ไอหมา
ฉันรู้สึกว่าเธอกำลังเรียก ก็เลยมาหา
อืมแต่การซ้ำได้อันนี้ อืมมาหาได้เหรอหมา หมาน้อย <laughs> น่ารักเชียว อืม โอเค การ์ดก็ได้มาตามนี้นะครับผม เหลือ สองพัน พีเนี่ย มันสุ่มแบบทีละสิบทีละสิบทีละสิบไม่ได้เลยครับนุช อาจจะต้องสุ่มแบบสามร้อยแป๊บนึงนะ สุ่มแบบหนึ่งด้วยว่าจะได้ปะ หรือว่าจะได้ไหม เดี๋ยวถ้าสุ่มแบบทีละหนึ่งถ้าเกิดได้การ์ด rare เดี๋ยวเราตัดให้ดูแล้วกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้การ์ด rare เนี่ยเดี๋ยวเราข้ามให้นุชละกัน เดี๋ยวไปเจอกันช่วงท้ายเลย อืม
One eternity later.
เฮ้ย โอเค อันนี้ตัดให้นุชดูได้ครับ เมื่อกี้แบบไล่ไล่ไล่เปิดทีละหนึ่งมา อันนี้โผล่กลางคืนแบบนี้ เท่าที่เราเปิดมา หลายหลายหมื่นเพชรเนี่ยอ่ามุมกลางคืนแบบนี้นี่สี่ดาวขึ้นครับ การันตีสี่ดาว แต่ว่าจะได้ใครอีกเรื่องหนึ่ง ไม่อยากได้การลุงมากเลยอ่ะ ต้องออกลุงแล้วไหม ไหนดูซิลุงว่า อือได้การทอง คุณลิชไม่ก็หมา คุณลิชไม่ก็หมา อุ้ย
เรียกฉันเหรอ
คุณเจ้าล็อกโต้ <laughs> คุณเจ้าล็อกโต้ <laughs> อุ้ย
มาเล่นสนุกกันไหม
แต่เสียงหล่อให้อภัย <laughs> โอ้ย แสดงว่าผลประกอบการวันนี้นี่ค่อนข้างดีเลยนะครับนุช เดี๋ยวเราไปดูซิหน้าการ์ด โอ้โห ค่อนข้างที่จะถูกใจเราใช้ได้เลยนะ การ์ดวันนี้ดูสิ คือแบบแค่ได้หมา แค่ได้หมามาเราเราก็ดีใจแล้วอะแค่ได้หมาห้าดาวมา มันก็ปลื้มปิ่มแล้ว คือจะคุณลิชหรือหมานี่เราก็ดีใจหมดเลยครับ พอเป็นหมาห้าดาวแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ art สวยนิดนึง เราให้นุช ดูหมาใหม่นะครับแป๊บหนึ่ง
เหล่าเจ้าชายของประเทศนี้
อืม
ได้ชื่อว่าสัตว์ร้ายผู้สูงศักดิ์แต่ก็ยังมีสัตว์ร้ายอื่นอยู่อีกนะอืม อยู่ตรงนี้ไง
โอ้ โอ้โห เป็นไง บอกได้คำเดียวว่า art ของห้าดาวนี่คือแบบ <laughs> สะแบบสะแบบมาก ขออีกสักประโยคได้ไหมลูก
ฉันเองก็เป็นสัตว์ร้ายสง่างามที่ต้องการเธอเหมือนกัน วันนี้ฉันที่เห่าห้องห้องเรียกร้องหาเธอ
เฮ้ย เพิ่งสังเกต
จะปิดผนึกไว้ดีไหมนะ
ใส่ปลอกคอด้วย โอ้โห
ง่วงแล้วเหรอ อืม งั้นนอนด้วยกันไหม ราตรีสวัสดิ์
โอ้ย
พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือวันไหนๆ ฉันก็จะรักเธอที่สุดเลย
โอ้ย <laughs> มันอ้อนเก่งจังว่าหมาตัวนี้
เหล่าเจ้าชายของประเทศนี้
โอเค ถ้างั้นก็อันนี้นี่เขาเรียกว่า
ได้ชื่อว่าสัตว์ร้ายผู้สูงศักดิ์แต่ก็
ซ้ำละ ถ้างั้นก็ <coughs> ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูเราเปิดกาชาในวันนี้มากๆเลยนะครับผม ได้การ์ดที่ค่อนข้างพอใจเลย ได้ลุงหนึ่งใบแน่ แล้วก็ได้ทองเยอะมากเลยครับ ดังนั้นนุชคนไหนที่สนใจเนี่ยอย่าลืมรีบไปเติมกันด้วยนะครับ เพราะว่ากาชาที่อัพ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  rate ของคุณลิชกับคุณเอ่อน็อกโต้เนี่ยจะหมดเขตวันที่ ยี่สิบ แล้วนะ คลิปนี้จะลงก่อนวันที่ ยี่สิบ แน่นอนดังนั้นดูต้องรีบเติมแล้ว แล้วก็ถ้าจะเติมอย่าลืมนะครับอย่าลืม คิว อาร์ Code ข้างบนนี้ข้างบนนี้ <laughs> โหลดที่ คิว อาร์ Code ข้างบนนี้ได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้วก็ให้การสนับสนุนเรามากๆเลยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ข้าวจี่ด้วยนะ ไว้ข้าวจี่จะมาเปิดกาชาให้ดูใหม่ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็นั่นแหละครับ ฝากตัวด้วยนะครับ ปิดแล้วใช่ไหมปิดคลิปแล้วใช่ปะปิดแล้วใช่ปะ <laughs> นุ่นงง นุ่นมองหน้าแบบปิดตอนไหน ปกติไม่ค่อยชินเปิดคลิปสั้นครับ แล้วก็ปิดคลิปสั้นก็งงเหมือนกันก็เอาเป็นว่า บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย